ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Anne Day USA ค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ แอนจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะมารู้ว่าวันนี้นะแอนจะทำเมนูอะไรนะคะ แอนอยากจะมาชวนเพื่อนๆคุยก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่ที่ประเทศอเมริกานะเอ่อมานั่งนับๆดูนะคะแอนย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะ ถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นก็คือโควิดเลยนะคะทุกคน มานั่งย้อนดูนี่คือก็ครบ ห้า ปีแล้วนะทุกคน แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ปีที่ หก นะคะ ก็เลยมานั่งนึกๆดูนะคะว่าเอ่อชีวิตตัวเองเนี่ยมันมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ ก็ต้องบอกว่าย้อนนึกไปนะคะ ตอนที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆนะเอ่อยังจำได้นะว่ามันมีเรื่องนะคะที่แอนจะต้องปรับตัวนะ ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวการอยู่กับครอบครัวนะของสามีนะคะ พอมาย้อนนึกดูนะเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราสองคนนะคะ ก็คือแอนกับสามีเนี่ยผ่านอะไรกันมาแบบเยอะมากนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญที่เราต้องปรับตัว ไม่ต้องเราหรอกแอน <laughs> แอนเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากเลยนะคะ ก็เรื่องของเอ่ออาหารการกินนะ เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าเพื่อนๆรู้จักนะคะ ก็คือเออเป็นคนที่ชอบทานมากนะคะ ชอบกินไม่ว่าอะไรอร่อยที่ไหนนะคะ แอนก็จะสรรหาไปกินนะคะ แล้วก็พอมาอยู่ที่ประเทศเนี้ย ความที่เอ่อหนึ่งคือคนอเมริกันเนี่ยเขาไม่ค่อยออกไปทานข้าวนอกบ้านนะ ด้วยความที่เอ่อราคาด้วยนะคะ ก็คือมันค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เอ่อมันต้องทิปต้องนั่นนู่นนี่นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับแบบทุกอย่างอ่ะมันถูกสร้างถูกเอ่อบิวมาให้เราแบบเหมาะการทำอาหารเองที่บ้าน มันดูคุ้มกว่าในหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือการทำอาหารที่บ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราจะทำกับข้าวทานเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย นอกจากว่าคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆจริงๆที่เขาแบบว่าทำงานไม่ค่อยมีเวลา busy ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นการเอ่อไปซื้อทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้าคนทั่วๆไปนะ อันว่าน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อ prefer ในการที่จะทำอาหารเองนะคะ นั่นแหละก็เป็นเอ่อ challenge หนึ่งนะคะของแอนก็คือณตอนนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าตอนที่แอนทำงานอยู่ที่เมืองไทยแอนไม่ค่อยได้ทำอาหารเยอะมากนะทุกคน เพราะว่าเอ่อความชอบอะมีชอบทำอาหารทำบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เมืองไทยทุกอย่างมันสะดวกไปหมดเนาะ ไม่ว่าจะอาหารการกินอยากจะกินอะไรอะไรอร่อยเราก็ออกไปแล้วก็ไปซื้อมันก็สะดวก แล้วโดยเฉพาะนะคะอันอยู่ที่เอ่อกรุงเทพนะ เป็นคนจังหวัดกรุงเทพนะคะ มันก็ทำให้เอ่ การกินเนี่ยมันสะดวกเราไปหมดโดยการที่เราไปซื้อนะคะ ซื้อกิน การทำกับข้าวเองที่บ้านตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ หรือว่ามีครอบครัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทำกินเองอะรู้สึกว่าบางครั้งมันแพงกว่า <laughs> กินข้าวนอกบ้านด้วยซ้ำนะ เพราะว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์ ซื้อแบบวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พอทำกินเองใครจะมากินอย่างเดียว เอ่อ แล้วก็กินเป็นหลายๆอาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีเพื่อนชวนไปกินข้าวที่นั่นที่นู่นที่นี่อีกนะคะ ก็มันก็หลายเรื่องนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้ส่วนใหญ่แล้วอันเชื่อว่าคนที่อยู่ในเมืองนะ เขาก็ไม่ค่อยเลือกที่จะทำอาหารทานเองเท่าไหร่นะ เอ่อ ตอนมาอยู่ที่อเมริกานะคะ มันก็เลยมีการเนี่ยต้องปรับตัวนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ อาศัย อาศัยอยู่เนาะ เช่นแบบเรื่องของการกินอย่างเงี้ยที่แอนบอกนะคะ ก็คืออันต้องทำอาหารกินเองบ่อยขึ้นนะคะ ต้องเรียนรู้ทำเมนูแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงแรกๆก็คือบ้าบอกับการทำอาหารไทยมากนะคะ ทุกคน เพราะว่าพอมันมาอยู่สักพักนึงอ่ะ เรายังไม่ชินกับอาหารที่นี่ใช่ไหม เราก็จะ เอ่อ ทำแต่อาหารไทยอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วสามีเอาจริงๆนะ เขาอยู่เมืองไทยมา แปด ปีนะคะ ชอบอาหารไทยแหละ แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่าง อย่างฮัสซันจะไม่กินเผ็ดเลยนะคะ ไม่ทานเผ็ดเลย แล้วก็ไม่กิน เอ่อ ไม่กินพวกปลาร้าหรือว่ากะปิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นของชอบของเรามากนะในตอนนั้นนะคะ แล้วก็เวลาทำกับข้าวมันจะยุ่งยากมาก เพราะว่า เอ่อ เราก็ต้องทำแบบที่เราอยากกิน แล้วก็ต้องทำให้สามีแบบที่สามีอยากกินด้วยนะคะ แล้วเมื่อก่อนตอนที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะจำได้เลยว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดใจกินอะไรใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ อย่างถ้าแบบพวก เอ่อ สปาเกตตี้ พิซซ่า เบอร์เกอร์อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติที่เราทานประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราไปเที่ยวไหนหรืออะไรเงี้ย อันจะไม่ค่อยทานอะไรใหม่ๆ คืออยากจะกินแต่อาหารไทยอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วความรู้สึกบางทีมันก็ เอ่อ อยู่ค่อนข้างยากอะ เพราะว่าพอเราติดกับกรอบของเราว่าต้องเป็นอาหารไทยเท่านั้น จะต้องรสชาตินี้เท่านั้นนะคะ กินอะไรมันก็ไม่มีความสุขไปหมดเลยนะ แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่แอนเนี่ยไป อาศัยอยู่ในรถบ้านด้วยนะคะ ก็คือหลังจากที่มาอยู่ที่อเมริกาหนึ่งปีใช่ไหม แอนก็ เอ่อ ตัดสินใจกันนะคะว่าเราจะออกเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ซื้อรถบ้านนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวรอบอเมริกา ซึ่งก็ทำอย่างนั้นมานะคะ อยู่ สาม ปีเลยนะทุกคน เอ่อ ตอนนี้รถบ้านก็ยังอยู่นะคะ ถ้าใครติดตามก็จะทราบ ทีนี้พอเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย แล้วการกินเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของเรานะ เพราะว่าเราเป็นคนเลือกกินนะคะ ก็คือจะกินเฉพาะที่อยากกินเท่านั้นอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราไปตามที่เที่ยวต่างๆเงี้ย สถานที่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเมืองทุกที่นะ บางทีมันก็จะเป็น เอ่อ อุทยานบ้าง หรือว่าเป็นเมืองแบบไกลโพ้น อะไรเงี้ย ที่แบบว่ามันไม่มีอาหารไทยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เอ่อ ตอนนั้นทางเลือกก็คือถ้า คือยังไงก็ได้ขอเอเชียนะคะ ไม่ไทยก็ได้ขอจีน ไม่จีนก็ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะเน้นอาหารประมาณนี้ แล้วก็จะมีปัญหากันตลอดกับสามีว่าแบบ เออ เธอจะกินอะไร เธอจะมากินแต่อาหารเอเชียอย่างเดียวไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบไม่ค่อยกิน หรือแบบเลือกกินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อย enjoy กับอาหารนะคะอื่นๆที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราไม่ชอบเราก็ไม่กินอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าเออตัวเองอะจำกัดความสุขของตัวเองในเรื่องของการกินน่ะค่อนข้างแบบเอ่อสร้างกรอบมันอะไรก็ไม่รู้นะคะมาครอบไว้ทำให้เอ่อพออยู่ไปสักพักหนึ่งนะคะก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเออถ้าเราแบบไม่ปรับตัวไม่ลองทานไม่ลองเปิดใจกับอาหารอะไรใหม่ๆในประเทศใหม่ที่เราย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยเราก็อาจจะอยู่ลำบากนะทุกคนก็เลยค่อยๆเริ่มนะคะในการที่จะลองนะคะเปิดใจทานอาหารใหม่ๆพอสมมติว่าอ่ะไปลองอาหารกรีกอาหารอิตาเลียนไปลองอาหารเอ่ออื่นๆบ้างชาติอื่นยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะก็เอ่อรู้สึกว่าพอเราไม่ได้มีกรอบว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบเอเชียเท่านั้นเอเชียอร่อยที่สุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตการกินของเราก็เริ่มแบบปกติขึ้นเหมือนคนอื่นอาจจะไม่แบบบอกว่ามีความสุขหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าก็คือมันทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออมันใช้เวลาแหละมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเออวันหนึ่งแล้วเราจะมาชอบอาหารแบบต่างชาติเลยนะคะแบบอาหารฝรั่งอาหารอเมริกันอาหารอะไรอย่างงี้เลยนะมันก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ถามว่ากินทุกอย่างเลยไหมที่แบบเป็นอเมริกันแบบ food หรือว่าจริงๆถามว่า American food คืออะไรเนี่ยยังตอบยากเลยนะ <laughs> คือมันก็ไม่ค่อยได้มีแบบอาหารที่มันแบบเฉพาะของมันมากนะคะอย่างแบบอ่ะเรารู้ก็มีบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเบอร์เกอร์ก็ค่อนข้างที่จะ common นะคะที่นี่แต่ว่าอาหารอื่นๆอเมริกันมันก็จะมีความแบบ mix นะคะผสมผสานไม่ว่าจะเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะอาหารเนี่ยเอเชียแน่นอนนะคะอินเดียคือเราหาได้หมดเพราะว่ามันเป็น culture ที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบผสมผสานจากคนหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาตินะคะก็ทำให้เราพอเราเปิดใจแล้วเรารู้สึกว่าเรา enjoy แล้วก็สนุกกับการอาหารการทานอาหารนะคะแบบในหลายๆชาติเนี่ยมากขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มเปิดใจในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะทำอาหารเมนูนั้นๆนะคะแล้วก็พอแอนเดินทางท่องเที่ยวเนาะก็อย่างที่บอกไปมาหลายที่มากนะคะทุกคนแล้วก็มีบางเมนูนะที่จากที่ไม่ได้ชอบทานเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะชอบเนี่ยอยู่ดีวันหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็อร่อยดีนะอะไรเงี้ยมันก็ชอบแล้วก็ฝึกทำมานะคะเมนูที่แอนจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าเมนูนั้นคืออะไรก็คือนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะแอนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็คือเมนูนี้นะคะ clam chowder นะคะแอนก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเห็นไหมแต่เดี๋ยวแอน close up ให้ดูนะคะ clam chowder เนี่ยนะคะก็เป็นเมนูที่แอนเปิดใจลองกินนะคะแล้วแอนรู้สึกว่าแอนชอบในรสชาติของมันมากเลยนะคะครั้งแรกเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นนะคะแอนอยู่ที่เอ่อเมืองพอร์ตแลนด์นะคะที่รัฐเมนนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆรู้จักพอร์ตแลนด์เมนเนี่ยจะนึกถึงแบบ lobster นะคะ ก็คือจะอยู่ทางด้านฝั่ง East นะคะ East Coast ของอเมริกา แล้วก็อยู่ด้านบนเลยนะ บนสุดเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นเมนูหนึ่งนะ ครั้งแรกนะที่แอนทาน และรู้สึกว่าเออแอนประทับใจนะ แล้วก็แอนลองกินนะคะที่นั่นเนี่ยจำไม่ได้ว่าเป็นร้านซีฟู้ดสักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็บอกฮาซานว่าเออฉันชอบอาหารแบบประมาณเนี้ย แล้วเธอชอบไหมอะไรเงี้ย คือฮาซานคือ love มากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเออถ้าเธอลองฝึกลองหัดทำอ่ะ ก็น่าจะดีนะ ดูแล้วว่าอาจจะทำไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย แอนก็เลยว่า search นะคะ หานะวิธีการนะคะในการที่จะทำยังไงนะเมนูนี้นะคะให้อร่อยนะ ก็นั่งดูข้อมูลนั่นนู่นนี่นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยทำเลยนะ จนผ่านมานะคะ ไปทานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่ซานฟรานซิสโกค่ะทุกคน ตอนนั้นไปทานที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอ่อเมืองที่มี clam chowder นะคะที่แบบดังมากนะคะ คือเหมือนกับว่าใครไปที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยก็ต้องลองทานนะคะเมนูนี้นะ ปกตินะที่ซานฟรานซิสโกนะคะเขาจะเสิร์ฟไอ้ clam chowder เนี่ยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาใน sourdough bread นะคะ ก็คือขนมปัง sourdough ค่ะ เขาก็จะตัดขนมปังนะคะ ไอ้กลมๆก้อนๆเลยนะ เป็นก้อนเลยนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ แล้วก็เปิดฝานะคะ อย่างเงี้ยทำเป็นถ้วยเหมือนฟักทองนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาซุปร้อนๆเนี่ยนะคะ เทใส่เข้าไปในตัวขนมปัง sourdough นะคะ แล้วก็กินนะคะกับซุปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะได้ทานขนมปังไปด้วยอะไรเงี้ย เออ อันนั้นมันก็เป็นอีกแบบประสบการณ์หนึ่งนะคะ เราก็เลยเหมือนพอเราได้ท่องเที่ยวอ่ะ เราก็ได้ลองทานอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคน แล้วก็ได้มาเหมือนกับว่าหานะคะสไตล์ของตัวเองเนี่ยที่เราเออชอบนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นคือพอแอนไปกินที่เอ่อที่ซานฟรานซิสโกถามว่าแอนชอบไหมนะคะ คือไปมาๆกลับชอบเวอร์ชั่นที่อยู่ที่พอร์ตแลนด์เมนมากกว่า เพราะว่าแอนรู้สึกว่าร้านที่แอนไปกินด้วยมั้ง เอ่อ มันเป็นร้านดังเขาอะเพื่อนเขาอยู่ที่ซานฟรานเขาพาไปนะคะ แอนจำชื่อไม่ได้แบบเป๊ะๆนะคะ แต่คือถ้า search ก็คือเขาก็จะแบบแนะนำอยู่ไม่กี่ร้านแหละ ก็อันนี้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ แล้วก็พอไปทานแอนรู้สึกว่ามันข้นไปอะสำหรับแอนมันรู้สึกแบบมันมีความแป้งๆนะคะ เยอะเกินไป แต่ว่าที่พอร์ตแลนด์เมนเนี่ยแอนก็รู้สึกว่ามันก็ light ไปก็คือเหมือนกับว่าตัวซุปอะค่ะมันไม่ค่อยข้นเลย คือพอมาทานกับขนมปังอะมันก็จะมีความแบบว่าเหมือนเหมือนแบบเบาๆอะค่ะ มันไม่ค่อยจิ้มแล้วมันไม่ค่อยดูแบบสะใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอาเวอร์ชันนะคะของที่เอ่อพอร์ตแลนด์เมนนะคะ กับที่เอ่อซานฟรานซิสโกนะคะมาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชันของแอนก็คือเป็นซุปที่จะมีความข้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ข้นจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เหลวจนเกินไป เวลาทานคู่กับขนมปังนะคะ ก็คือจะแบบพอดีเลยนะคะทุกคน แอนชอบมากนะคะเวอร์ชันนี้ แล้วก็ทำบ่อยมากๆด้วยนะคะ ก็คือเป็นเมนูโปรดของที่บ้านของสามีเลยนะคะ เขาก็จะขอให้ทำให้ทาน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ แอนก็จะโชว์ให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่า clam chowder นะคะ เมนูนี้เนี่ยแอนปรับมันยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการทำเป็นยังไง มีส่วนผสมอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ทุกคนก็ตามมาดูได้เลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้ในการทำ clam chowder ของเรานะคะ เริ่มต้นเราก็ต้องมี clam ก่อนใช่ไหมก็คือหอยนะคะ แล้วก็แอนซื้อเป็นกระป๋องมานะคะ จริงๆเขาจะเป็นชิ้นใหญ่นะ แต่แอนเอามาหั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยแอนจะใส่ประมาณ สอง กระป๋องนะ แต่ว่าแอนไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วราคาหอยมันแพงมากเลยทุกคน กระป๋องหนึ่งก็ประมาณแบบ ห้า เหรียญกว่านะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาแหละ เอาแค่กระป๋องเดียวแล้วเรามาเน้นพวกผักพวกอะไรพวกนี้นะ ก็ประหยัดตังค์นะคะ โอเค ก็จริงๆเขาจะมาเป็นตัวใหญ่หน่อยเนาะ แอนก็เอามาสับเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อย่าเล็กเกินไปนะคะ ทุกคน เอาแค่ว่ามันพอดีทานนะคะ เป็นคำๆอยู่ในช้อนนะ แล้วก็น้ำนะคะ แอนจะแยกไว้ก็คือมันจะอยู่ในกระป๋องอยู่แล้วนะคะ แอนก็เทน้ำนะ แยกเอาไว้ แล้วก็เก็บน้ำนะคะ อย่าทิ้งนะทุกคน เริ่มต้นเลยนะคะ ห้ามเปิดกระป๋องเทน้ำทิ้ง อันนี้ไม่ได้ เราต้องใช้น้ำด้วยนะ อ่ะ แล้วก็มาส่วน vegetable นะคะ หรือว่า herbs ที่เราจะใช้นะ เริ่มต้นก็คือจะมีกระเทียมนะคะ หอมใหญ่นะคะ หรือว่าหอมแดงก็ได้นะ ชาลอตแบบนี้นะคะ จริงๆก็คือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะ แต่ว่าแอนมีเหลือนะคะ หอมแดงเนี่ยเหลือประมาณครึ่ง ครึ่งเอ่อซีกนะคะ ก็เลยไม่อยากให้มันเสียก็เอามาผสมกันไปเลยนะ ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ celery นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรภาษาไทย <laughs> ก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีตัวแครอทนะ ก็จะซอยนะคะ หั่นให้มันเป็นเต๋าเล็กอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี herbs นะคะ ของเราก็จะเป็น bay leaf นะคะ มี thyme นะคะ ใช้สดหรือว่าแห้งก็ได้นะ แล้วก็จะมี parsley สับนะคะ อันนี้แอนใช้สดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้แห้งก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะใช้เนยด้วยนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว half and half นะคะ หรือใครมี heavy whipping cream ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็มีแป้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ all purpose flour นะ เพื่อที่เราจะ thick sauce นะคะ ตัวซุปของเรานะ ให้มันมีความข้นๆขึ้นนะคะ เราจะใช้แป้งตัวนี้นะ แล้วก็มีปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้ปกติ ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว potato นะคะ ก็คือมันฝรั่งนะคะ แอนจะหั่นเป็นชิ้นประมาณเต๋านะคะ ประมาณเท่านี้นะคะทุกคนก็ให้มันไม่สุกยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องแช่น้ำนะ เพราะว่ามันฝรั่งมันก็จะดำเร็วนะคะ แต่เดี๋ยวพอจะใช้แอนจะต้องสะเด็ดน้ำออกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีทำนะทำยังไงค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผัดหอมกระเทียมนะคะกับเนยนะ ใส่ลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะทุกคน ค่อยๆผัดไปนะคะ จนหอมกระเทียมของเราเนี่ยสุกใสนะคะ แล้วก็จากนั้นอันจะใส่แครอทนะคะ แล้วก็ตัวขึ้นฉ่ายลงไปนะ ในขณะนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ่อ หม้อของเราเริ่มแห้งนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำมันลงไปได้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะ ใส่เพิ่มเข้าไปนะ ลืมบอกนะคะว่าเอ่อสูตรนี้นะคะ แอนไม่ได้ใช้เบคอนนะ หลายๆคนนะคะ เวลาทำ clam chowder เนี่ยเขาจะใช้เบคอน แล้วก็น้ำมันจากเบคอนเนี่ยเอามาผัด แต่แอนนะคะ พยายามจะลดนะคะ พวก processed meat นะ ก็เลยไม่ได้ใส่เบคอนค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ แอนใส่ใบไทม์ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้ผักของเราเนี่ยสุกประมาณหนึ่งเลยนะ จากนั้นค่ะทุกคนเราก็จะเติมแป้งนะคะ อเนกประสงค์ของเราแอนใช้เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ดูในปริมาณนะคะที่เหมาะสม ตอนที่ผัดแป้งเนี่ยนะ อันจะใช้เป็นไฟโลนะคะ ก็คือเบานะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะไหม้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ จากนั้นค่ะ พอแป้งเราเริ่มเข้ากันได้นะคะ เราก็จะใส่ตัว clam juice ค่ะ ก็คือน้ำที่มาจากหอยกระป๋องของเรานะคะ แล้วก็ผัดคนไปนะคะ ให้มันผสมกันนะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าค่ะ แต่ถ้าใครใช้สต๊อกนะคะ chicken stock vegetable stock นะคะ สามารถใส่ได้ตอนนี้เลยนะ แอนไม่มีนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่า แล้วก็เราก็จะใส่ตัวมันฝรั่งนะคะ ลงไปต้มค่ะ แล้วก็แอนแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆคนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เรามีแป้งอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ย แป้งเราอาจจะติดเหนียวอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทำให้มันไหม้ได้นะคะ เราก็เติมน้ำต่อนะคะ ก็คือให้มันพอท่วมมันฝรั่งค่ะ จากนั้นนะคะ อันจะใช้ผงปรุงรสคลีนค่ะ เติมเข้าไปนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้ใช้ chicken stock นะ ก็อันนี้เป็นสูตรแบบลดโซเดียมนะคะ ก็ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะคนค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เพื่อ make sure ว่าแป้งของเราจะไม่ติดหม้อข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบ bay leaf นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็กดๆมันนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปิดฝาเลยค่ะทุกคน ตั้งเป็นไฟกลางนะคะ ค่อนไปอ่อนนะ แล้วก็ต้มมันฝรั่งของเรานะคะ ให้มันเดือดไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดคนนะคะ เช็คบ้างนะคะ สักพักนึงก็เปิดคนดูนะคะ ว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรติดนะคะ หม้อแล้วก็จะไหม้ก็คนๆนะคะ แล้วก็เอ่อพอถึงตอนนี้นะคะ เราก็มาเช็คละว่ามันฝรั่งของเราสุกหรือยังนะคะ โดยเอาส้อมนะคะมาจิ้ม ถ้ามันทะลุได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็คือสุกแล้วนะคะอ่าพอถ้ามันสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาเติม heavy cream นะคะ หรือว่า whipping cream หรือว่าจะใช้ half and half แบบแอนก็ได้นะคะ
ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงที่เติมครีมเนี่ยนะ อันจะบอกว่าไม่ควรทำให้เป็นไฟเดือดนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวครีมของเรามันจะแยกตัวนะคะ แล้วมันจะทำให้เลี่ยนค่ะ อ่า แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะ เอ่อ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเพิ่มนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ รสชาตินะ ก็ชิมนะคะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้ว เพื่อนๆก็ใส่ตัวหอยของเราไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบพาสลีย์นะคะ ลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน โดยตอนนี้นะ อย่างที่บอกค่ะว่าไฟเนี่ยต้องใช้เป็นไฟเบาแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เดือดเมื่อไหร่นะคะ นมเราจะแยกชั้นนะคะ แล้วก็จะมีความเลี่ยนค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นความข้นนะคะ ที่แอนชอบละ แล้วก็เดี๋ยวพักไว้สักครู่ค่ะ
เชฟตัวจริงมาแล้วนะ เป็นกรรมการตัดสิน
Mm. Yeah, really good.
อร่อยยัง
Yeah, it's great. Yeah, great.
The thickness you like?
Yeah, it's great.
Okay. ชิมก่อนสิ Turn off the heat, please.
Yeah, really good.
เสร็จแล้วนะคะทุกคน clam chowder ของเรานะคะ ทำง่ายมากนะทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็นี่เป็น เอ่อ texture นะคะ เหมือนกับตัว เอ่อ ซุปนะคะ เดี๋ยวพอเย็นเนี่ยมันจะข้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สำหรับแอนเนี่ยแค่นี้นะคะพอแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะทุกคน พอเย็นแล้วมันจะข้นขึ้นนะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะไม่ชอบข้นๆนะ เราสามารถที่จะเติมไม่ว่าจะเป็น heavy cream ก็ได้นะคะ หรือว่าตัว half and half นะลงไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเติม เอ่อ chicken stock นะคะ ลงไปก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องชิมรสชาติอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเติมไอตัว liquid ลงไปแล้วอะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนนะ ก็นั่นแหละนี่นะคะ ก็เป็น texture นะที่ทางนี้ทางบ้านแอนจะชอบนะคะ เพราะว่าเอ่อเราทานคู่กับขนมปัง sourdough นะคะ มันก็จะ dip แบบขนมปังเคลือบๆขนมปังพอดีเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ มาชิมกันค่ะ นี่นะคะทุกคน clam chowder ของเราก็เสร็จแล้วนะ ส่วนใหญ่นะคะแอนก็จะแต่งหน้าด้วยเอ่อพาสลีย์นะคะแอนใช้เป็นพาสลีย์สดนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอ่อใช้เป็นพาสลีย์อบแห้งก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเสิร์ฟนะ กินคู่กับขนมปังนะคะ sourdough นะ ก็เสิร์ฟไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่แหละเสร็จแล้วนะคะทุกคนเมนู clam chowder นะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน clam chowder ของแอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นวิธีการทำแล้วนะ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ คือทำง่ายมากๆนะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบแบบพวกแบบครีมซอสอะไรอย่างเงี้ย แอนว่าเพื่อนๆจะต้องชอบเมนูนี้นะคะ แล้วก็ที่บอกนะคะ ซอสของแอนเนี่ย อย่างที่บอกก็คือจะมีความข้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ข้นถึงขนาดที่ว่าเป็นก้อนอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาเราตักเนี่ยมันก็ยังพอจะแบบเอ่อเหลวๆเป็นซุปแบบทานได้บ้างนะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเวลาทานเนี่ยเราจะชอบทานคู่กับขนมปัง sourdough นะคะ อันนี้ก็เป็น sourdough นะคะ จะ toast ก็ได้ก็คือจะไปเอ่อปิ้งนะคะ บนไอ้ที่ขนมปังปิ้งก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอ่อไม่ toast นะคะ กินเป็นนิ่มๆด้วยก็อร่อยนะคะ ก็ปกตินะคะเราก็จะ dip นะคะ ก็คือจิ้มลงไปเลยนะคะ เนี่ยนะ แล้วพอเราทำซอสที่มันมีความเอ่อข้นประมาณหนึ่งนะคะ ตัวขนมปังเนี่ยมันก็จะซอสมันก็เกาะขนมปังได้ดีนะคะ อุ๊ย กลืนน้ำลายแล้วนะคะ เพราะว่า เออชอบอะเมนูนี้อร่อยนะคะ อ่ะ ชิมให้ดูนะ อืม อืม อร่อย อืม ตัว sourdough นะคะ มันคือขนมปัง sourdough มันจะมีความเปรี้ยวนะคะ แล้วไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้นะ แต่ว่ามันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ พอกินกับตัวซุปของเรานะคะ ที่มีความออกเค็มนิดๆมันๆนะคะ แล้วมันมีความเปรี้ยวเข้าไปเนี่ย คือแทบจะแบบมัน balance กันในปากเราดีมากเลย ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนไม่มี sourdough นะ ใช้ขนมปังธรรมดาก็ได้นะคะ ก็อร่อยนะ แต่ว่ารสชาติอาจจะต้องปรับนะคะ ในซอสในตัวซุปอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ทานกับขนมปังก็ได้นะ จะกินแบบเปล่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อตัวไอ้เขาเรียกอะไรนะ potato นะคะ ตัวมันฝรั่งอะมันก็สุกแบบพอดี อย่าให้สุกมากเกินไป ไม่งั้นมันจะเละเป็นแบบ mushy นะคะ เป็นแบบ เออเป็นแบบเหลวๆ แบบทรายๆ อะไรเงี้ย อันไม่ชอบ อันจะชอบให้มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ยังมีความเป็น shape ของ potato อยู่บ้าง แต่ว่า เอ่อ การหั่นน่ะ แน่นอนมันไม่ perfect ที่จะแบบว่าเป๊ะๆไซส์นะคะ ข้อดีของมันก็คือไอ้พวกที่มันเล็กๆเนี่ย มันก็จะ มันก็จะทำให้ซอสเราข้นขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้พวกที่แบบใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะได้กัดได้ทานได้ด้วย ได้เนื้อนะคะ อืม ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะทุกคนว่าถ้าวันนั้นนะคะ แอนไม่ลองเริ่มคิดนะคะ ที่จะเปิดใจนะ ในการ เอ่อ enjoy กับอาหารนะคะ ชาติอื่นๆบ้างนะ ก็อาจจะทำให้แอนใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยลำบากนะ แล้วก็จะไม่ได้รู้ด้วยนะคะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วนะคะ มันก็ยังมีอาหารหลากหลายมากเลยนะที่เรานะคะ เอ่อ ถ้าเราได้เปิดใจลองเราก็อาจจะชอบมันก็ได้นะ แล้วก็กลายเป็นอาหารจานโปรดของแอนไปด้วยเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยู่ที่ต่างประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นอเมริกานะคะ อยู่ที่ประเทศไหน นะแล้วได้ลองอะไรใหม่ๆกันบ้างที่เมื่อก่อนตอนที่อยู่ไทยแล้วเราไม่เคยได้ลองแล้วพอมาเปิดใจลองแล้วชอบลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะแอนก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าอาหารเอ่อเมนูโปรดเมนูใหม่ที่เพื่อนๆได้ลองเปิดใจเนี่ยเป็นเมนูอะไรกันนะก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะทุกคนเอาเป็นว่าไปลองทำกันดูนะเมนู clam chowder นะคะทำไม่ยากแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะแล้วถ้าชอบวิดีโอคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะวิดีโอคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
Mmm.
Texture is good นะ
That's very good.
เหมือนที่ซานฟรานซิสโกไหม
Mm-hmm. Better than San Francisco.
<laughs> Better.
ดีกว่า San Francisco. It's true though, like it's really good. Like you make really good clam chowder. Like we went everywhere, like San Francisco, Portland, all those, and it's the best, I think. We paid for more expensive stuff, and it was this is the best. It's true though. It's true. It's true. It's true. Thank you. My food's delicious. Mm.